ตั้งแต่ผมเป็นกำนันมา 13 ปี ยังไม่มีเหตุการณ์ครั้งไหนที่นำผู้นำมารวมตัวกันได้มากถึงขนาดนี้
ตั้งแต่ผมได้อบรมโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงทำให้ผมเปลี่ยนไป
จึงเป็นโอกาสดีที่ผู้นำจะได้มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาศักยภาพของตัวเอง
โครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงจังหวัดหนองบัวลำภูภายใต้คติพจน์ หนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบลสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในเฟสแรกมีการขับเคลื่อนดำเนินการในช่วงไตรมาสที่ 2 ในช่วงเดือนมกราคมกุมภา
ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอได้ลงพื้นที่กับโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างความมั่นคงในด้านอาหาร
กิจกรรมในการดำเนินการจะมีการ ทำกิจกรรมจิตอาสาการอบรมให้ความรู้พัฒนาทักษะให้กับผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยใช้กงธนูโมเดลเป็นต้นแบบในการพัฒนา
ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์โพสีสำราญของเราเป็นจุดในการที่จะขยายความรู้ให้กับพี่น้องของเราทุกครัวเรือนในตำบลของพวกเราและก็ตำบลน้องเราอีกด้วย
ทีมผู้นำสตรีตำบลหัวนาสู้ค่ะ
ในฐานะ เป็นผู้นำสามประสานซึ่งก็เป็นตัวแทนของนักพัฒนาชุมชนของเทศบาลตำบลหัวนาถือว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จเพราะเน้นที่การพัฒนาผู้นำให้เกิดศักยภาพแล้วผู้นำก็สร้างการรับรู้ให้กับชุมชนโดยอาศัยภาวะผู้นำความคุ้นเคยรู้จักกับชุมชนซึ่งก็ถือว่าการขับเคลื่อนโครงการสร้างความมั่นคงทางอาหารได้เข้าถึงพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
ในระดับพื้นที่อำเภอครับพัฒนาการอำเภอพัฒนากรและอปท.เป็นครูพาธรรมนะครับเป็นพี่เลี้ยงช่วยสนับสนุน
ตั้งแต่กรมการพัฒนาชุมชนได้นำโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงเข้ามาทำให้ผู้นำมีความกระตือรือร้นและพัฒนาศักยภาพของตัวเองแล้วนำองค์ความรู้ไปพัฒนาชุมชนของตัวเองให้ดีขึ้น
ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลหัวนานะครับก็ชนะเลิศระดับเขตตรวจครับได้รางวัลมาเงิน 100,000 บาทครับมาทำโครงการในการพัฒนาสร้างความมั่นคงทางอาหารนอกจากหัวนาจะเป็นเกษตรอินทรีย์วิถีหัวนาแล้วนะครับโครงการที่จะทำจากรางวัลที่มาดำเนินการต่อก็เป็นในเรื่องของพันธุ์สัตว์ครับเป็นธนาคารไก่พันธุ์พื้นเมือง เริ่มจากผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่เข้าสู่กระบวนการอบรมตั้งแต่ต้นได้รับความรู้ได้รับทักษะได้มีวิธีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ได้มีการถ่ายทอดคอยเป็นพี่เลี้ยงเป็นครูพาธรรมคอยสนับสนุนการดำเนินงานนะครับก็จาก15เป็น26จาก26คนเป็น30คนใน30คนผู้นำเปลี่ยนแปลงขยายไปสู่อาสาพัฒนาชุมชนขยายไปสู่อสมในทุกหมู่บ้านทั้ง16หมู่บ้านซึ่งอสมตำบลหัวนามีทั้งหมด180คนขยายไปทั้งหมดทั้ง16หมู่บ้าน180คนแล้วใช้กลไกนี้แหละครับเป็นหลักสำคัญอสมและอช
ในฐานะที่ เราเป็นอสม.เราก็คุ้นเคยอยู่กับพี่น้องในชุมชนอยู่แล้วในการลงพื้นที่เพื่อขยายโครงการผู้นำเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะเรามีความเคยชินอยู่ร่วมกัน
ขยายผลจาก180นะครับไป760ในกลุ่มองค์กรในทุกหมู่บ้านจาก760นะครับกลุ่มองค์กรในทุกหมู่บ้านไปสู่ครัวเรือนทั้ง 2,858 ครัวเรือน
ก่อนอื่นเราก็ทำให้เป็นแบบอย่างก่อนหลังจากนั้นค่อยชักชวนให้พี่น้องในชุมชนทำตามก็ได้รับผลตอบรับอย่างดี
ผลความสำเร็จของผู้นำการเปลี่ยนแปลงสร้างความมั่นคงทางอาหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับเกษตรอินทรีย์วิถีหัวนา ครับเกษตรอินทรีย์วิถีหัวนาขอแค่ใจทำได้ครับขอบคุณครับ
แต่ก่อนนี่ก็ไปขายของอยู่ชลบุรีขายกับข้าวขายรถเล่บาดที่นี่มาเจอโควิดรอบแรกก็ขึ้นมาพักรอบสองก็ขึ้นมาพักรอบสามก็ขึ้นมาพักรอบนี้ก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านก็เลยได้มาเข้าร่วมโครงการผู้นำเปลี่ยนแปลงเทศบาลตำบลหัวนากับเพิ่นก็เลยทดลองปลูกผักปลูกเบื้องแล้วเริ่มแรกนี่ก็ได้กินบาดที่ก็เลยทดลองปลูกเพิ่มเล็กน้อยขึ้นไปอีกก็เลยพอได้ไปเก็บขายพอได้เงินมาหมุนเวียนในครอบครัวซื้อกับข้าวกับน้ำ จากการมาอยู่บ้านเราก็เลยได้ไปเข้าร่วมโครงการผู้นำเปลี่ยนแปลงเพิ่นได้ไปอบรมนำเพิ่นก็ได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาจากที่เฮาเบิ่งใน YouTube อยู่หยังนี่ก็คือ บางอย่างก็สิแตกต่างกันไปเฮาก็มานำมา ปรับปรุงใส่กันถือว่าโครงการนี้มันก็ดีเพราะว่ามาเฮาได้ความรู้เพิ่มเติมจากที่เฮาบ่เคยเรียนเฮาบ่เคยรู้เฮาก็ได้เพิ่มเติมมาเฮาก็ได้มาปรับปรุงใส่ในสวนเฮา มาใส่แล้วก็รู้สึกว่าดี